ท่า squat นะครับผมเป็นท่าที่สร้างกล้ามเนื้อช่วงล่างได้ดีมากๆนะครับผมก็เช่นพวกก้นนะครับต้นขาด้านหน้าด้านหลังนะครับและยังช่วยเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวด้วยนะครับผม ท่านี้นะครับผมให้เริ่มจากการยืนเท้ากว้างกว่าหัวไหล่เล็กน้อยนะครับผมหรือว่าจะยืนเท่ากับหัวไหล่ก็ได้นะครับผมแล้วแต่คนถนัดนะนะครับจากนั้นเปิดปลายเท้าออกประมาณ สี่สิบห้า องศานะครับผม และเมื่อเราเซตการวางเท้าแล้วนะครับผมก็ให้เรายืดอกแล้วก็ม้วนสะโพกมาด้านหน้าไว้เลยนะครับผม หากใครสงสัยนะครับการม้วนสะโพกมาด้านหน้านะครับผมก็คือเหมือนเรากระเด้งเป้านั่นแหละเอาง่ายๆนะครับจะได้เห็นภาพเนาะนะครับคือที่ทำอย่างเงี้ยเพราะว่าหลังจะได้ไม่แอ่นนะครับผมแล้วก็เป็นการรักษาแนวกระดูกสันหลังให้ตรงตลอดเวลาด้วยนะครับทั้งการยืนนะครับแล้วก็การย่อลงมานะครับผมหลังเราต้องตรงตลอดนะครับ และจากนั้นนะครับผมอยากให้ทุกคนนะครับหายใจเข้าลึกๆครับแล้วก็กลั้นหายใจพร้อมกับค่อยๆพับสะโพกนะครับการพับสะโพกนะครับก็เหมือนกับการถอยก้นไปด้านหลังเนาะเหมือนว่าเรากำลังจะนั่งนะครับผมจากนั้นนะครับยืดอกตลอดนะครับผมหลังจะได้ตรงนะครับท่านี้หลังห้ามงอเด็ดขาดเลยนะครับ เมื่อเราพับสะโพกแล้วนะครับผมก็ค่อยๆพับเข่าและย่อตัวลงนะ เข่าต้องไม่หุบเข้าหากันนะครับผมเมื่อย่อตัวลงจนถึงจุดที่เราคิดว่าช่วงล่างเรามีความตึงแล้วเนี่ยให้ใช้แรงถีบจากฝ่าเท้านะครับผมถีบตัวเองขึ้นมานะครับผ่านต้นขาผ่านก้นนะครับพร้อมกับหายใจออกยาวๆนะครับผม แล้วก็กลับมายืนตรงนะครับที่ท่าเริ่มต้นพร้อมกับขมิบก้นนะครับเกร็งท้องเหมือนเดิมนะครับ ส่วนวิธีการหายใจของท่า squat นะครับผมหลายคนทำผิดนะครับผมซึ่งวิธีการหายใจที่ถูกต้องนะครับผมให้เราจินตนาการเหมือนว่าเราอยู่ในน้ำนะครับผมในขณะที่เรายืนตรงนะครับท่าเตรียมพร้อมนะครับจินตนาการว่าน้ำอยู่ประมาณอกเรานะครับจากนั้นหายใจเข้ากลั้นหายใจไว้นะครับแล้วย่อตัวลงนะครับในขณะที่เราย่อตัวลงนะครับตัวเราจะอยู่ในน้ำแล้วนะครับในขั้นตอนนี้นะครับเราจะหายใจออกไม่ได้เลยนะครับผมอย่าเพิ่งหายใจออกนะ เราจะหายใจออกได้ก็ต่อเมื่อเราถีบตัวขึ้นมานะครับผมอันนี้คือการหายใจท่า squat นะครับผมที่ถูกต้องนะครับลองใช้จินตนาการแบบนี้ดูก็ได้นะครับจะทำให้เพื่อนๆเข้าใจได้ดีขึ้นนะครับ